สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมงูหรือว่าเกมงูในตำนานนั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมงูที่แบบหายสาบสูญไปใน App Store แล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรเฮ้ยเอานี่ดีกว่า ก็คือเกมนี้มันหายไปแล้วครับ แต่ในแอปแอปหนึ่งมันสามารถโหลดเข้ามาเล่นได้ เฮ้ยสีเหลืองมานี่ชิไอ้สีเหลืองเฮ้ยอะไรของเจ้าเออตายแล้ว เฮ้ยไอ้สีเขียวมันกลับมาอย่างของข้านะข้าประเทศของเมสซี่นะ ประเทศเมสซี่ เมสซี่เมสซี่เฮ้ยได้กินของฟรีแล้ว <laughs> ตัวเตะเอาละข้าตัวใหญ่กว่าคนอื่นแล้วได้เวลาหากินแบบ Y2K เฮ้ยทำแบบนี้มันตัวเล็กลงตาม เอ้าตาย ชีวีโดเอาละใครก็ได้มาให้ข้ากินหน่อยเฮ้ยนี่ไงพูดถึงได้กินเลยอร่อยเฮ้ยอัพโหลดเกมเหรอ เจ้าคนทรยศเออไอ้ได้อาหารฟรีใครใครใครนะมาแย่งอาหารข้าข้าจะจัดการมันให้หมดเลยไอ้ตัวเล็กจนหนูน้อยสนใจมาเป็นอาหารของไอ้บอมาเลยมามามาเฮ้ยไอ้ฉีเนื้อมาให้ข้ากินหน่อยฉีมามามาข้ากำลังเล่นอยู่เลยนะ กินหมดไม่สนอาหารใครเลยเด้อจ้ะ <laughs> สำเนียงนี้มาจากบ่าวอามตอกสุดเกมนี้ถ้าใครอยากโหลดผมก็แบบจะสอนโหลดท้ายคลิปนะครับ แต่ไม่มีลิงก์นะ ไม่มีลิงก์อะไรเลยนะ เข้าใจไหมถ้าพิมพ์มาว่าขอลิงก์หน่อยก็ อย่าถามผมเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเอาลิงก์เข้ายังไงตุ้มของฟรีลีโอเนลเมสซี่กูราเซกูราเซออนเจเจเลยหาคนตัวใหญ่ๆนี่ไงตัวใหญ่มาแล้วของฟรีของฟรีใครๆก็ชอบอร่อย เนี่ย ฝับเฮ้ย กินเข้าไปเลยเหรอ กินได้เลยนะ มาเดี๋ยวผมจะเป็นตัวใหญ่ให้ดูเลย เฮ้ย มา เอ้ย เฮ้ย ฆ่ากูได้ยังไง
ต้นหาแม่งดิ
โทษทีครับ เมื่อกี้น้องผมมันกวนตีน ถ้าคำสุภาพใดไม่แบบ ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วย พอดีน้องผมมันกวนตีนนะครับ เฉย ของฟรี เอ้ย เอ้า โอ้โห เกินไปแล้ว นี่ตาท้ายแล้ว เราก็จะไปสอนโหลดเลย เฮ้ย ตานี้ก็ขอยาวๆหน่อยเถอะ ฮ่า เสร็จกู ไปยังไงล่ะไอ้เหี้ย พ่องตาย ฮ่า เอ้ย คลิปนี้ติดเหลืองแน่นอนเลยกูว่า เฮ้ย เขียว ไม่ให้ข้ากินหน่อยสิ เอ้า ตายแล้ว เอาเราไปสอนโหลดดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนต้องมีแอปนี้นะครับ แอปที่มันเป็นรูป A นะครับ เอ้ย เอ้า เผลอกดเข้าเอาเฉย นี่ต้องมีแอปนี้ พอเข้าแอปนี้ไปนะครับ นี่ พอเข้าแอปนี้แล้ว เอ้ย โฆษณาเหรอ เอ้า นี่เข้าแอปนี้มานะครับ ก็กดไปที่ตรงสอง กดไป ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แล้วก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยว เกมงูตูมันหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ผมยังโหลดมาได้อยู่เลยเด้อ นี่นี่นี่นะครับ นี่เลยครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้เลย แต่ผมไม่ นี่กดติดตั้งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ คิดถึงคนดูเสมอนะครับ